ครับก็ไปจะมากินข้าวโพดกันครับแต่ วันนี้น่ะหวานมาก แต่กันนั้นน่ะ
ของแม่เป็นไง
วิน
ของเบาหน่อย
แล้วนี่
เป็นอะไรคะ เป็นไงของแม่นะชิมแล้วของแม่เป็นไง
แม่ตา ไม่ค่อยได้
ก็กัดเลยไงครับ
และร้อน
ร้อน <laughs> นี่ยังใหม่ๆอยู่เลย เพิ่งซื้อเมื่อกี้ สองฝักยี่สิบบาท ถูกหรือแพง หืม
ถูก
<laughs>
แต่ว่าเป็น
เอา ถูกแต่ว่าแพง ในของน้องน่ะหวาน ของน้องน่ะหวาน มันยังอ่อนๆ
จริงๆแม่น่ะไม่ค่อยได้
เขากินให้ดูหน่อยครับ อร่อยไหม ของโปรด ชอบกินข้าวโพดมาก